ที่เซอร์ไพรส์สุดๆดีกว่านะคะ พี่อ้อมสุนิสาล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะ มีงานแสดงค่ะเซอร์ไพรส์คนดูด้วยการยอมเล่นเป็นแม่ของมาตาลดาไงพลอย
ใช
อัน่นี้ละครเรื่องนี้ขวัญใจคุณพลอยเลยนะคะโดยถึงแม้ละครจะจบไปพักใหญ่แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ากระแสความดังของมาตาลดาเนี่ยก็ทำให้พี่อ้อมเนี่ยยิ้มแก้มปริไปไหนมาไหนมีแต่คนเรียกแม่มาตา แม่มาตา โอ้ฟังแล้วมันชื่นใจค่ะ
น่ารักนะ
เนาะซึ่งงานนี้พี่อ้อมเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ ว่าไม่ใช่แค่แฟนๆเซอร์ไพรส์ตัวพี่อ้อมเองก็ดีใจเหมือนกัน แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยที่มีคนชื่นชอบบทแม่
อา
ทั้งที่ออกมาแค่นิดเดียวเองนะแต่สาเหตุที่พี่อ้อมยอมใจอ่อนเล่นบทนี้ค่ะก็เพราะว่าแม่จิ๋มมยุรฉัตรค่ะ
อืม
สวัสดีคุณแม่ค่ะ
อา
แม่ของพี่จ๋ายศินีนี่แหละค่ะเป็นบอกเป็นคนบอกให้เล่น เออ ส่วนละครเรื่องใหม่พี่อ้อมค่ะ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจรับนะคะ เพราะว่าเป็นเพราะว่าติดปัญหาเรื่องสุขภาพ ส่วนตัวด้วยนะคะที่ว่าพี่อ้อมเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้อย่างหนัก นอกจากเรื่องของน้ำมูกแล้ว เวลาร้องไห้หนักๆเนี่ยตามันจะบวมตุ๋ยเลย
อ๋อ
เลยลำบากในการถ่ายทำค่ะ ถ้ามันเป็นซีนอารมณ์เยอะๆอย่างเงี้ย
อา
มันก็จะนานกว่ามันจะหายอ่ะเออ
อา
เอาเป็นว่าใครคิดถึงพี่อ้อมก็ติดตามกันได้ในงานอีเวนต์คอนเสิร์ตหรือไม่ก็ฟังคลื่นวิทยุนะที่พี่
ๆ
ค่ะ
อ้อมเป็นดีเจละกัน เราไปฟังเสียงพี่อ้อมสุนิสากันเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่ไปเล่นก็ไม่ได้คิดว่าเอ้ยคนจะเห็นเยอะ เพราะว่าอะไรอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าไปข้างนอก มีเรียกแม่มาตาว่ะเออ ไปงานแต่งงานน้องแพทเคลียร์เออมีคนตะโกนเรียกแม่มาตา เอออะไรเอ๊ะจะต้องหันสินะ
แต่ว่าน่ารักคือใดๆ
หมายถึงมาตาหรือพี่
ทั้งคู่เลยค่ะพี่อ้อมก็มีคำถามว่าพี่อ้อมจะเล่นละครอีกไหมคะ
ละครไม่ใช่เรื่องง่ายนะสำหรับอ้อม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 ชื่นชมนักแสดงทุกคนอ้อมเป็นภูมิแพ้นิดนึงหมายถึงว่าตามันจะบวมตาไม่ continue ค่ะถ้าสมมติมันมีซีนร้องไห้ปุ๊บได้เริ่มร้องไปแล้วซีนที่หนึ่ง take อ่า เริ่มใหม่ตามไม่ต่อเนื่องแล้วนะ
อ๋อ
แต่พอพี่อ้อมรับบทแม่ดิฉันนึกถึง เอ็ม วี เก่าเพลงหนึ่งนะของพี่แอนทิติมาคนไม่น่าสงสารอะที่พี่อ้อมเล่นเป็นเป็นเป็นเพื่อนกับพี่มอสแล้วก็สุดท้ายแบบเมาแล้วก็เกิด
ค่ะ อืม ยังไงอ่ะ อ๋อ
featuring อะไรกัน
อ้าวเห
เออ
เออมี
รอ
มีความรู้สึกดีๆให้กันเงี้ยหรอ
baby ไปย้อนฟังเออไปย้อนฟังดูแบบเป็นแม่ที่ต้องเก็บไว้เป็นความลับ
เนี่ยเชอรี่
ไม่อ่ะ
คล้ายๆมาตาลดาเลย
เขาแบบ เออๆ
เขาชอบพี่อ้อมเหมือน
ๆ ๆ
คนไม่น่าสงสารคนหนึ่งที่
กันนะเนี่ย
เอออ๋อเพลงนี้เหรอ
เธอไม่เคยคิดถึงใช่เพลงนี้เออ
อ๋อ
เออเอาแหละ
เราไม่เคยดู เอ็ม วี แต่เชอรี่เขาดูมาแล้วนะ
พี่อ้อมพี่อ้อมอืม
เป็นไงล่ะอะ
พี่อ้อมก็ผ่านมาทุกยุคอืม
ใช่พูดถึงพี่อ้อมเนี่ยเขาก็เป็นแบบว่า เป็นผู้หญิงสายละมุนนะ ดู
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกอบอุ่น
อืม
วัน